นี่ไอ้พวกเนี้ยพอสักพักหนึ่งมันก็จะย่อยถูกย่อยแล้วก็ผุแล้วก็ผสมรวมกับขี้เป็ดเนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ย การใส่อาหารเป็น2ครั้งต่อวันจะมีตอนเช้า1ครั้งช่วงเวลา 6:30 นแล้วก็ตอนเย็น
ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใครจะอาจทำ
ตี 5เริ่มเก็บไข่ หลังจากนั้นก็เอาไปเข้าเครื่องคัด คัดก็ใช้เวลาอีกประมาณเกือบ2ชั่วโมง ก็จับไข่วางในรางเลยครับ ไข่ที่ผมขายเนี่ยทางผมจะขายเป็นไข่คัดเบอร์ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์จัมโบ้เบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็ ลักษณะเดียวกับไข่ไก่เบอร์ก็เท่ากัน แต่ว่ามันจะมีพิเศษตรงไข่เป็ดจะมีเบอร์จัมโบ้อยู่ ก็ปกติคัดไก่ก็จะให้เด็กให้ลูกจ้างเขาคัดไป ส่วนเราก็ไม่ได้ทำอะไร ถ้าวันไหนมีรอบส่ง อย่างเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัสอย่างเงี้ยครับ คือผมก็ต้องเตรียมไข่ขึ้นรถ เพื่อจะไปส่งลูกค้าในตัวเมืองครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ คือผมจะแบ่งการใส่อาหารเป็น2ครั้งต่อวันจะมีตอนเช้า1ครั้งช่วงเวลา 6:30 นแล้วก็ตอนเย็นช่วงบ่าย 4 โมงครับ ส่วนน้ำก็คือเราจะใช้ระบบอัตโนมัติ ก็คือน้ำจะไหลตลอดเวลา แล้วก็ปั๊มน้ำก็จะเติมเข้าแท้งตลอดเวลา ซึ่งเราค่อนข้างจะไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องน้ำ ส่วนงานของลูกจ้างเนี่ยก็คือมาเก็บพร้อมกันตอนตี 5แล้วก็จนกว่าเขาจะคัดเสร็จก็ประมาณ 8:30 ถึง 9 โมงก็เสร็จงานของเขาช่วงเช้าแล้วก็มาอีกทีหนึ่งตอนให้อาหารเย็นตอน 4 โมงส่วนค่าจ้างก็เด็กก็ทำงานวันหนึ่งก็น่าจะ3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงประมาณนี้ต่อวัน ต่อคน2 คนรวมกันเนี่ย 12,000ส่วนมากก็จะเป็นลูกหลานครับที่เราจ้างมาเพราะว่าช่วยให้เขามีรายได้ด้วย คือรายได้จากการเลี้ยงเป็ดเนี่ยครับปกติมันก็รายได้หลักๆมาจากตัวไข่เป็ด แล้วก็ รายได้อีกตัวหนึ่งที่มันอาจจะเล็กๆน้อยๆปีละครั้ง2 ปีครั้งอย่างเงี้ยครับก็จากขี้มันเพราะว่าพวกสวนทุเรียนพวกสวนผลไม้เนี่ย เขาก็จะซื้อไปใส่เพื่อบำรุงต้นไม้ ก็กระสอบหนึ่งก็30 บาท40 บาทขึ้นอยู่กับช่วงครับ ที่ผมขายมาตลอดก็กระสอบละ40 บาทครับ อันนี้เป็นเครื่องล้างไข่นะครับกึ่งอัตโนมัติใช้ลูกกลิ้งแปรงไนล่อนแล้วก็ บวกกับน้ำเครื่องนี้จะเป็นสแตนเลสใน ผมมีขายแล้วก็จัดส่งทั่วประเทศในราคา 30,000 บาท แล้วก็ถ้าเป็นตัวบอดี้เหล็กพ่นสีเนี่ยจะเป็น 25,000 บาทครับก็ส่งเก็บเงินปลายทางได้ทั่วประเทศลูกค้าสามารถไปรับเองได้ที่ไปรษณีย์ในเขตที่เราอยู่ครับ ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทร แล้วก็ทางหน้าแฟนเพจการติดตั้งก็คือเราต่อน้ำเข้าแล้วก็ต่อน้ำทิ้ง แล้วก็ เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยครับ ก็น้ำอาจจะเป็นน้ำประปาที่มันแรงๆหน่อยหรือว่าจากปั๊มอัตโนมัติก็ต่อน้ำเข้าเสร็จแล้วเวลาเราเปิดน้ำเนี่ยตัวน้ำก็จะออกทางรูแล้วก็มาฉีดตรงไข่ ครับมันจะชำระล้างดินล้างสิ่งสกปรกออกไป ด้านในจะเป็นสายพานแล้วก็เป็นมู่เล่เหล็กหล่อฝาครอบเป็นสแตนเลสครับ โรงเรือนเนี่ยจะเป็นพื้นปูนแล้วก็เราต้องหาแกลบหาฟางเนี่ยมาใส่เพื่อรองระหว่างปูนกับตีนเป็ดนะครับ ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยพอสักพักหนึ่งมันก็จะย่อยถูกย่อยแล้วก็ผุแล้วก็ผสมรวมกับขี้เป็ดเนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ย เราใส่ฟางในคอกเนี้ยเพื่อให้ได้ปุ๋ย แล้วก็เพื่อให้คอกมันแห้ง ให้คอกมันสะอาด แล้วก็ส่วนในคอกไข่ก็จะรองฟางเพื่อให้ไข่มันสะอาด ปกติคอกเป็ดเวลาผมสร้างมาเนี่ยคือสมมุติว่ามันมี 100% ของคอก ผมก็จะแบ่งเป็น 20-25% เป็นคอกไข่ แล้วก็ 80% เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่โดยปกติแล้วก็กินอาหารกินน้ำพักผ่อนอะไรเนี่ยครับ ส่วนน้ำเนี่ยผมจะยกเป็นล้านขึ้นไปด้านบนเพื่อไม่ให้คอกมันเปียกตอนที่มันกินน้ำและน้ำมันกระเด็น ส่วนคอกไข่เนี่ยครับกลางวันเนี่ยเราจะปิดไว้เพื่อมันเข้าไม่ให้มันเข้าไปขี้ แล้วก็เราจะเปิดให้ตรงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มทุกเวลาครับต้องตรงเวลา เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเป็ดมันจะไข่หลังจากเที่ยงคืนจนถึงประมาณตี 5แต่ว่าจะเปิดเที่ยงคืนมันก็ไม่สะดวกก็เลยเปิดให้ก่อนเขาก็จะเข้าไปไข่เองตัวไหนไข่เสร็จก็จะเดินออกมา มันก็มีบ้างครับ อาจจะแค่สัก 10% ที่ว่ามันไข่ด้านนอกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไข่ในคอกไข่เพราะว่ามันมีฟาง มันอุ่นแล้วก็คอกมันแห้ง ก็คือเราต้องทำคอกให้เป็นสัดส่วนตั้งแต่เราเอาเป็ดมาลงเลยแล้วทีนี้เราฝึกมันก็คือสมมติ 3 ทุ่มเราเปิดคอกไข่มันก็จะรู้เองมันก็จะเข้าไปเองถ้าเราไม่แยกคอกไข่เนี่ยไข่มันจะเลอะหมดเลยเพราะว่ามันจะมาปนกับ ที่มันอยู่เนี่ยมันมีขี้มีอะไรบ้างมันก็เดินเตะไปเตะมามันก็จะสกปรกหมด แต่ถ้าเราแยกสัดส่วนให้เนี่ยมันจะมีส่วนที่ไข่ที่เป็นสะอาด เป็นส่วนใหญ่ ปกติเลี้ยงเป็ดเนี่ยช่วงที่มันมีกำไรเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นช่วง 8 เดือนถึง 1 ปี หลังจากนั้นมันจะปัดขนแล้วก็มันจะเริ่มไข่ครั้งที่ 2 ก็เปอร์เซ็นต์ไข่จะอยู่ที่ 75-80 แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มอาจจะเป็น 20 เดือนหรือ 2 ปีอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ไข่มันไม่คุ้มกับค่าอาหารแล้ว เราก็ขายเป็ดพวกนี้เป็นเป็ดเนื้อครับเป็นพวกเป็ดพะโล้อะไรที่ว่าโรงเชือดก็ซื้อไปจะตกตัวหนึ่งก็ 35-45 บาทขึ้นอยู่กับช่วง ส่วนในพวกนี้ครับฟางพวกอาหารพวกอะไรเนี่ยคือเราต้องซื้อมาสต็อกไว้ครับ อย่างเช่นฟางเนี่ยก็สั่งมาจากแหล่งพวกภาคกลางบ้าง ก็มาทีหนึ่งคันรถ6 ล้อมันจะถูกกว่าครับเพราะบ้านเราเนี่ยมาขายปลีกก็ประมาณ 70-80 ถึง 100 บาทครับ ส่วนอาหารก็สั่งตรงจากโรงงานมันจะช่วยลดต้นทุน ได้ค่อนข้างจะเยอะครับ ก็คอกนี้เป็นคอก หลังสุดที่เราสร้างขึ้นมาครับเพราะว่าจาก2คอกที่ผ่านมาบางอย่างมันผิดพลาดบ้างบางอย่างต้องแก้ไขบ้าง พอมาสร้าง เล้าล่าสุดเนี่ยครับก็คือแก้ไขพวกนั้นไว้ทั้งหมด อย่างเช่นรางกินน้ำส่วนของกินน้ำเนี่ยจะใช้พวกท่อ PVC มันจะไม่เป็นสนิมไม่ผุ แล้วก็ออกแบบไว้สำหรับให้เป็นที่กินน้ำอยู่ด้านนอกแล้วก็มีรางระบายน้ำลงบ่อบำบัด ถ้าจะสร้างเนี่ยก็ใช้ลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเพราะมันจะจัดการง่ายแล้วก็พวกน้ำเสียพวกอะไรเราบำบัดได้หมด ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าเป็ดมันมาลงซะก่อน มันยังไม่เสร็จดีตอนแรกเนี่ยที่เราเริ่มทำเนี่ยใช้วงล้อลูกยางเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาพื้นที่มันเยอะ แล้วก็เวลาเก็บเนี่ยบางทีมันเก็บไม่ดีมันจะตกเยอะถ้ามาใช้อิฐพวกนี้ครับคือเราสามารถให้ระยะมันแคบได้ซึ่งเป็ดมันจะชอบมันไข่ลงช่องละตัวแต่มันจะวนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็รักษาความสะอาดอะไรมันง่ายกว่าลูกยาง ถ้าเกิด สนใจอยากเลี้ยงหรือว่ามีข้อสงสัยการเลี้ยงอยู่แล้วการซื้ออาหารที่มาของเป็ดอะไรปรึกษาได้ทุกอย่างครับ ที่เบอร์โทรหรือว่า Line 0891126878 ครับ แล้วก็หน้าแฟนเพจ www.fb.me/farmdee ครับ FARMDII ครับก็จริงๆ ถ้าเกิดไม่รู้จะทำอะไรก็ลองศึกษาดูครับพวกเลี้ยงเป็ดไข่อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าก่อนที่จะลงมือทำเนี่ย ต้องศึกษาข้อมูลให้รู้จริงๆครับอย่างเช่น ใช้หลักวิชาการเข้ามาช่วยแล้วก็ไปดูไปพูดคุยจากฟาร์มที่เขาทำอยู่หลายๆเจ้าแล้วเอาข้อมูลพวกนั้นนะครับมาประมวลแล้วก็ค่อย ลงมือทำครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมวิธีการเลี้ยงเป็ดไข่ครับเดี๋ยวผมต้องขอลาก่อนนะครับขอบคุณครับ